Rattana JanssonSweden family จ้า เช้าทางสวีเดนวันอาทิตย์นะคะ อ่า มีแดดออกกับไม่น้ำ มองดูแม่น้ำนะจ๊ะโอ้แม่น้ำจ้ะแม่น้ำ อืม อ่ะแล้วเจ้าอยู่ใกล้น้ำจ้ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ เนี่ย เขียวชะอุ่มมาดูน้ำเดี๋ยวคงจะล่องเรือคือสิเย็นเนาะจ้า อันนี้ มันเขาจะปลูกอัน แป้งสาลีจ้ะ แป้งที่ทำขนมปังนะจ๊ะ อืม เช้าวันอาทิตย์ สดใส มีแดดออก สบายสบายจ้า มากับสาวเยดิตจ้า แล้วก็สามีและรัตนาจ้า โอ้ อันนี้ย่าสงสัยย่าเอาไปไว้ให้ ให้งัวให้ เฮสให้ หมากินละมั่ง เขียวชะอุ่ม แม่น้ำอยู่ไกลๆ เดี๋ยวแม่ก็ต้องเอามาด้วย อาหลูมากในเมืองสิมาซื้อของอยู่ร้านไทยจักหน่อยจ้า มากับสาเอียเดียกับป่า กับ สามี มีพามาไปซื้อของอยู่ร้านไทยจ้า มาในเมืองจ้า ติดไฟแดงเลยจ้าติดไฟแดง ไฟเขียว ไป ร้านไทย ทาง อาจสิสั่นในเด้อจ้ะ แดง จ้ะ แดงหยุดจ้ะ <laughs> รถเมล์จ้ะรถบุสเซนรถเมล์จ้ะ เขียวจ้ะเขียว
Ska på Djursjukhus.
สิมาร้านไทยจ้า สิหาหมองจอดจ้ะ ก็สิไปลงไปร้านไทยจ้า หาหมองจอดโอ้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  ก็ลงรถแล้วสวัสดีจ้า มากับแม่จ้ะสิไปซื้อของ ยังรอป่า รอป่าจ้ะ ไปร้านไทยจ้า ทำ ทำคลิปกับสาวเฮียดิดก่อน นี่ก็ร้านค่ะร้าน อาหาร ร้านพิซซ่า จ้ะร้านไทยจ้ะ นี่ร้านไทยนะจ้ะร้านไทยจ้า ร้านไทยจ้า ร้านไทยซื้อของ สาวเฮียดิด ดูของดิหนึ่งสอง เฮียดิดจ้ะซื้อของอยู่ร้านไทยได้ละจ้า ซื้อขนม ซื้อธูปจ้ะธูปหอมจะไปไหว้พระจ้า แล้วก็ซื้อหยังอีกล่ะซื้อชูรสซื้อมาม่า ต้มยำกุ้ง <laughs> แล้วก็ สิไปซื้อหยังอีกมัน <laughs> สิไปร้านใดอีกล่ะล่ะ ไปร้านไหนล่ะ อือหือ พามาร้านค่ะ ร้านยังไง <laughs> อีกะ มันเสีย ค่ะ สิพาลูกสาวมาซื้อหยังเนาะ ค่ะ อ่า อีกะมาสิ ลงรถจ้า เยดิดลงรถจ้า ซื้อหยังบ่ให้กับลูกสาวจ้ะเพิ่นอยากได้หยังได้หยังน่า สาวเยดิดจ้ะ มาซื้อของจ้าเดี๋ยวลงให้ลูก สาวเยดิดจะเอาอะไรนะไปดูของแล้วเหรอโอ้พอซื้อของแล้วให้ด้วย ซื้อของ ซื้อของจ้าว่าสาวเยดิดจะเอากินหยังเพิ่นมาหาซื้อ ร้านไทยแล้วก็มาร้าน ร้านค้าอีอีกามาสิ เอาพ่อไปไหนแล้ว หยังบุ พอมึงเอาหยังล่ะเนอะ <laughs> ซื้อหยังซื้อหยังเอาเอดิจ้ะ กลับบ้านละจ้าซื้อของแล้วแหละสายเอดิได้หยังเนาะ อะไรล่ะ เอา ช้างน้อยรถยังล่ะลูก มาเดี๋ยวรถ หืม เอารถกลับละจ้ะ เพิ่นได้ ซื้อของครบแล้วก็กลับละจ้า อะไร บ้านจ้า วันนี้วันอาทิตย์ Söndag เป็นทางโทกด้วยจ้ะรถไฟด้วยจ้ะทางรถไฟด้วยจ้ะ เฮส ม้า สามีก็ขับรถ ไวไว ไวไว ขับรถไวไว
About yeah, yeah, yeah.
อืม หนูก็เอาขึ้นมาตรง <laughs> ตุ๊กตาสายเย็นอีก อ่า ฮะ
Det börjar då. Bondkatter har bondkatter inte mycket såna. Har, har bondkatter inte mycket päls?
Vanlig kort. Inte sån här lång.
Ja, men äh, Oskar kan bli rädd. Om det, om det kommer någonting som Toffe.
Jag tror inte Oskar.
Men han har ju blivit rädd en gång hos pappa farmor. Nej, då han Hello. Hello, hello, hello. I saw you, I saw you. You got it. This is how you do the renovate. Two. Okay. This is how you do the real. Yeah, I got it correct. I found her body and it was like
Beslutet som jag berättade om och hade
that thing.
ถึงบ้านแล้วจ้า
ledningen.
จะถึงบ้านแล้ว
Men sen har hon haft problem igen.
Uh,
Snarare har Simona Aebersold, schweiziskan,
ugly. It's pronounced
varit den som orienterat bäst även på de gemensamma sträckor som varit.
not the but uh, yeah.
Och faktum är att de alldeles
ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์ติดตามรัตนากับลูกสาวเยดิตด้วยจ้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย